อยากให้ดูว่า เขาทำเส้นมาสวยมากเลยอ่ะ คือเราเน้นเมนูนี้เพราะว่า เรามาที่นี่เพื่อจะมากินเมนูนี้โดยเฉพาะครูตั๊ก สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว เปิดคลิป
สวัสดีค่ะ
ตอนกลางคืนเลย มืดๆค่ำๆวันนี้ครูตั๊กเซอร์ไพรส์ อยู่ๆบอกว่า จะพาเข้าทางนู้นเนี่ย
เข้าทางด้านนี้
ครูบอกว่าจะพาไปจะพามาเลี้ยง เห็นไหมบอกเข้าทางนู้น
ข้างหน้าอ่ะ
เข้าข้างหน้า คนเลี้ยงพาเดินหลงแล้ว เราอยู่ที่ ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านส้มตำฮะ ธรรมดาของเจ้ามือ ก็จะกินแต่ของที่ตัวเองชอบ
มันไม่มีมันไม่ใช่มีส้มตำอย่างเดียวมีเยอะแยะให้เลือก
ไปงั้นเข้าไปดูกันครับ บรรยากาศรถจอดเยอะนะเข้าเข้าซอยมาก็ ลึกลับซับซ้อนพอสมควรสำหรับคนที่ไม่เคยมานะเดี๋ยวปักหมุดไว้ฮะว่า บ้านส้มตำ ตรงไหนนะหรือเพื่อนๆจะ search หาคำว่าบ้านส้มตำก็จะ Google Map ก็นำทางมาแล้วกันนะครับ เนี่ย search คำนี้เลยครับบ้านส้มตำแบบนี้เลย ไป ดูกัน คนเยอะนะครับ คนเยอะนะครับตรงนี้ ข้างในมีเสียงเพลงนั่งนอกมาเลยคุณไม่มันไม่ร้อน นั่งนอกกันไหม ไปไปดูกัน ดูเมนูเขากัน นี่นะ นี่บ้านส้มตำเขาก็เมนูแบบนี้เลยครับ อืม บรรยากาศดูเรียกน้ำย่อยหน่อย ตำสดกันแบบนี้เลย ไปครูตักไปเลือกโต๊ะแล้วครับ เดินหามุมห่างไกลเสียงเพลงครับ
มีน้ำลำไยไหมที่นี่น้ำลำไยสองแก้ว
อืม สามแก้วเลย
อาสามแก้ว
น้ำลำไย ไหนพี่โดพี่โดจะสั่งอะไรเนี่ยเปิดเนี่ยสั่งอะไร อ่างั้นมาให้พ่อดูนะ บ้านส้มตำครับ มาดูเมนู
อันนี้ใช่ผัดมะเขือยาว
เปิดให้เพื่อนดูภาพ อืม
คุณแฟ
จริงบรรยากาศข้างนอกก็ดีนะ เนี่ยฮะนั่งในสวน
โย
คงกลัวฝนตกกัน ร้านนี้ก็อยู่แถวแถวคือเราก็มาทางถนนพลานนก พลานนก ตัดใหม่อะเนาะพลานนกพุทธมณฑลสายสี่แหละแต่ว่า เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงนี้เขาเรียกว่าย่านอะไรสักอย่างนะก็อธิบายไม่ถูกมาทีไรก็มาตอนกลางคืนทุกที <laughs> ก็เพื่อนๆปักหมุดนะฮะ
ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
บรรยากาศดีอาหารอร่อย คล้ายๆอะไร ผมยังหลงๆนึกว่าตรงนี้เป็นนิตยาไก่ย่างนะ มาแล้วอย่างแรกผักผักแกล้ม ที่นี่โอ้เย็นแก้วเดียวจ้ะ มาเย็นๆเลยครับแช่ตู้เย็นมาก็จัดผักสวยงาม
อืม ออกไปใช่
มาแล้วนี่ ตำหลวงพระบางครับ ครูตั๊กมาที่นี่เพื่อสิ่งนี้อ้าวข้าวสวยไปไม่ได้สั่งข้าวเหนียวเหรอ อืม
อืม
หอมเลย
อืม
พอกันนั่น
อืม
ครูตั๊กชิม ตำหลวงพระบางเขาเอกลักษณ์คือ <coughs> มะละกอจะเป็นแผ่นๆแบบนี้ เป็นไง
ขึ้นชื่อที่นี่
เขาบอกอย่างที่บอกครูตั๊กมาเพื่อสิ่งนี้ฮะ ที่แรกมานึกว่าเส้นใหญ่ นึกว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
มาบ้านตา อืม
แคบหมูด้วย ฝึกโดโด้กินซิกินเป็นไหมเริ่มจะเอาแคบหมูจิ้มส้มตำให้กินกัน
อืม เดี๋ยวนะเออมาได้ไหมอืม
ครูตั๊กอดใจไม่ไหว ผักเขาก็น่ากินเนาะ
เดี๋ยวประทัด เนี่ยอืม อืม
น้ำส้มตำหยอด
อืม
เขาใส่ปลาร้าไหม นิดหน่อย คือก็ใช้ชื่อว่าหลวงพระบาง ประเทศลาวก็ต้องใส่แล้วเมนูอีสานมันต้องมี ปลาร้า ต้องมีความเป็นความเป็นปลาร้าอยู่
ตั้งแต่กลับจากอุดรนี่เรายังไม่ได้กินส้มตำเลยนะไม่ได้กิน
อืม อืมอืม
อืมครูตั๊กดูตามช้อน อยากให้ดูว่า เขาทำเส้นมาสวยมากเลยอ่ะ คือเราเน้นเมนูนี้เพราะว่า เรามาที่นี่เพื่อจะมากินเมนูนี้โดยเฉพาะครูตั๊ก แล้วก็ต้องเอาแคบหมูมาหน่อยนะ
น้องก็น้ำลำไยมา
ผักบุ้งอะไรเนาะ
ผักบุ้งนา
ผักบุ้งนา อีกอย่างหนึ่งที่ครูตั๊กจะมา ก็จะกินเมนูเนี้ย น้ำลำไยที่นี่มันอลังการมาก เขาเรียกอะไรนะ
แกงหน่อไม้ปลาช่อน
แกงหน่อไม้ปลาช่อนครูตั๊กสั่งใช่ไหม แกงหน่อไม้ปลาช่อนฮะ หอมฟุ้งเลยอ่ะ เป็นแกงแบบลาวใช่ไหม อืม
ก็เป็นแกงคล้ายๆแบบแกงเปิดแต่ใส่ปลาช่อน
แกงเปิดแบบใส่ปลาช่อนเนาะ ขอดูหน่อยนะ
ตั้งสั่งเป็น
ขอดูหน่อยนะ อืมเขาใส่อะไรอันนี้บวบใช่ไหมคุณ
บวบฟักทอง
มีบวบมีฟักทอง
เห็ด มี
เส้นๆนี่อะไรหน่อไม้
หน่อไม้แล้วมีเห็ดด้วย
มีเห็ดเออได้กินเห็ดนี่ปลาช่อนเข้ามาเป็นชิ้นแบบนี้ฮะ ชิ้นแบบนี้ อ่ะพี่โดชิมดู ใส่ช้อนเพราะใส่ช้อนให้ อืม เอาไหมเอาอีกไหม
ครับ
ทำไมทำได้อย่างนั้นล่ะอ่ะ
ไม่
อ่ะฝึกนะลูกลูกเป็นลูกอะไร โดเป็นลูกอะไร ลูกอีสาน
พี่จ๋า
ลูกอีสานอ่ะกินปลาปลามีก้างไหม โอ้นี่ปลาเขาชิ้นอย่างนี้เลยอ่ะ เขาน่าจะทำมาแบบไม่ต้องมีก้างเนาะ
มีกัน
ไม่มีก้าง โดอ่ะโดกินปลากินปลา เป่าก่อนเป่าก่อน
กินเลย
เป่าก่อน
ได้กินปุ๊กจิ
อืมอร่อย
อืมเป่าก่อน
ไม่
เป็นฟักทอง ฟักทองมีวิตามินดีมาก เห็ดฟาง
ลูกอีสานกินแกงแกง ในเมนูเขาชื่อว่าอะไร แกงลาวปลาช่อน แกงเปิด
แกงเปิดหน่อไม้
แกงเปิดหน่อไม้ อ่ามาอย่างแล้ว
อืม
อ่า อันนี้ของผม ยำเนื้อสันนอกครับ ยำเนื้อสันนอก เอามาใกล้ๆอย่างนี้เพราะครูตั๊กเขาไม่ทานเนื้อ
เนาะ โอเคครับ
ชิม
อืม
ชอบกินตรงที่มีฟักทอง
กินเลย
กินกับฟักทอง
เรือกำลังร้อนนะลูก
อืม ว่าหอมอ่ะ มันหอมเห็ดหอม หอมผักหลายๆอย่าง หอมหน่อไม้ แล้วโดยเฉพาะอันนี้เขาปรุงมาแบบนัว
อืม
ๆแกงอีสานแบบแกงสุข
อ๋อปั๊บ
สุขภาพ
อืม
นี่ยำเนื้อสันนอก
อืม อืม
มีใส่มะเขือเปราะด้วย มะเขือเปราะเขาทำมาดีดีไม่ดำเลย มีมะเขือ มีมะเขือเปราะ มีหอมใหญ่ อร่อยมาก เนื้อนุ่ม เนาะ อันนี้อีกไหม ขอถ้วยแบ่งเข้ามาไหมล่ะให้โดโด้ โดอ่ะกิน เอาไม่เอาอ่ะไม่เอา ไม่เอาแล้วเหรอกินคำเดียว ชิมคำเดียว
นี่เรามีไส้กรอกอีสานด้วย
อีกไหม ไม่เอา ชิมนี่ครับ ไม่ถูกปากโดโด้งั้นโดโด้รออะไรที่โดโด้กินได้เหลืออะไรไส้กรอกอีสานแล้วก็อะไรอีก
ลาบหมูทอด
ลาบหมูทอด อืมเขาใช้เนื้ออย่างดีอ่ะ มาแล้วไส้กรอกอีสาน
อืมอืม
ของโปรดพี่โดโด้อ่ะยกให้โด ไส้กรอกอะไร
เดี๋ยวอีสาน
อ่ะอ่ะวางเลย มาวางเลยครับ ของโปรดมาแล้วไส้กรอกอีสาน อ่าอ่ะเอออันนี้พี่โดโด้ก็ทานได้ ผัดมะเขือยาวครับ
ที่ก็ทานได้หลายอย่าง
อืม ทักชิมผัดมะเขือยาวหน่อย แต่เขาใส่หมูไหมไม่ได้ใส่หมูเนาะ เขาผัดสไตล์ไหนอะใส่เต้าเจี้ยวไหม ไม่มีหมูสับเนาะ
ย
กินกับข้าว เป็นไงเป็นแบบไหนรสชาติ
ำอืม
เหมือนมาเอามะเขือยาวไปไปลวก แล้วเอามาผัด
อืมลวกก่อนอืม ผัดเต้าเจี้ยว ไม่มีเนื้อสัตว์
มีเนื้อสัตว์
อืม
อืมใช่ครับ
แต่ว่าเอาเอา มะเขือไปลวก
อืม
ไข่เคียง
เอามาผัดน้ำมัน
อีสานผัดอย่างนี้ เนาะแนว
อืม
มีเต้าเจี้ยวไหม
อีสานเอิ้นว่าเอามะเขือไปต้มก่อน
ไฟไหม้
ต้มก่อน แต่มีเต้าเจี้ยวไหมเหมือนกับมีเต้าเจี้ยวหน่อยเนาะเออมันมีเต้าเจี้ยว
มีเต้าเจี้ยวหน่อย
โดโด้กินได้อ่ะโดโด้ทานเลย ใส่ ใบ
โหระพา
อืมอืมโหระพาโหระพาอยู่ข้างล่างเลยเป็นแผ่นเลย ชอบใบโหระพาฮะขอโหระพา
อืม อืม
อร่อยนะ ถึงไม่ได้ใส่หมูก็เข้มข้นฮะ
คุณตักก็
อันนี้อะไรคุณตั๊กสั่งอะไรมา ลาบ ลาบทอดลาบหมูทอดโดแป๊บนึงแป๊บนึงให้ป้า
แข่งเรือ
ให้ เอฟ ซี ดูก่อน
เขาแข่งเรือเขาชกมวย
อืมนี่เป็นเมนูที่พี่โดทานได้ อืม คุณแม่ทานซะก่อน ที่เหลือต้องใส่ให้พี่โดเหมาแล้วแหละ อร่อยเนาะ กรอบเลย หอมหอมกรอบกรอบๆครับเพื่อนๆ อืม นี่ไงมีถั่วด้วยพี่โดตักถั่วทานเลย ไงก็ต้องเอาน้ำส้มตำราดข้าวหน่อยนะ
แม่บุญ
อืม เอาเลย สั่งมาให้โดโด้อยู่แล้วครับ เมนูนี้เพื่อนๆเมื่ออาจจะเห็นครอบครัวเราบางทีสั่งอะไรเยอะ เพราะว่าบางบางอย่างเนี่ยสั่งมาโดโด้ทานไม่ได้นะ เราเลยต้องสั่งเผื่อ แล้วบางทีก็ ไม่แน่ใจบางทีก็อาจจะทานไม่ทานอะไรเงี้ย เพราะโดโด้บอก คุยกันอะไรไม่ค่อยจะ ชัดเจน อืมถั่ว
เดี๋ยวพี่กินออก
เดี๋ยวพอจะเหมาพวกผักพวกขิงเองขิงกระเทียม
หมูหมู
วันนี้อาหารถูกใจครูตั๊กโอเค ถูกปากคุณทุกอย่างเลยใช่วันนี้
ตกลงแล้วต้องเลือกเอง
อืม รสชาติเขาดีเนาะทุกอย่างเลยเนาะ
อร่อย
อืม แต่ลำไยสดไม่กิน
อืม
ลำไยมาแบบนี้กิน ไหน อีกเม็ดดิให้ เอฟ ซี ดูอีกเม็ดดิ
ก็มันที่ จะต้องทำอย่างนี้ ไม่ใช่ อร่อยขึ้นหน่อย
เขามีช้อนนี่ไง
เออ ไม่เป็นไรให้เขา
อืมเอา
ช้อนก็มี ช้อนตักเลย
อืม อืม
กินอิ่มเรียบร้อยครับ อร่อยทุกอย่าง
นะ
แม้แต่ผัก อ่ะวันนี้
นะใช่
เจ้ามือเจ้ามือจะจ่ายครับ
อืม นี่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 อื
ไอ้คุณขอดูรายการอาหารหน่อยนี่ครับ
ม
พ่อกินคุ้มราคามากเลย
หนึ่ง
เออวันนี้จะมีเจ้ามือเลี้ยง
นั่น นั่นเป็นเป็นอ่ะ
แพงนะคะ
อืม
ไม่ทำไมพอเลี้ยงแล้วไหนทำหน้าใหม่สิพอเลี้ยงแล้วทำหน้าใหม่สิ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปทำงาน
พอเลี้ยงแล้วทำไมต้องออกอาการ
ออกอากาศ
ของใครแพงสุด
ของพ่อแพงสุดเลย
โอ้ห้าแทน
ของพ่อแพงมาก
มามา
อืม
ของพ่อแพงเลย
มา
อืม
แม่กินราคาหลักร้อยของพ่อกิน
อ๋อ
กลับบ้านยัง
มาแล้ว
อ่ะไปลุกขึ้นไปครับ มา งั้น คลิปนี้คงเท่านี้นะครับอิ่มอร่อย
พี่โดโด้นะครับ
ใครจะตามมาทานบ้านส้มตำอร่อยทุกอย่าง เนาะ บ้านส้มตำน้องตรงนี้นี่อยู่ตรงไหนอะ
พูดเบาๆเอาต้มตำ
บ้านส้มตำ สายหนึ่ง น้องเขาบอกอยู่สายหนึ่ง พุทธมณฑลสายหนึ่ง ก็ปิดคลิปให้พ่อหน่อยครับ อ่า
หนึ่งสองตั้มหนึ่งสองตั้ม
พูดเบาๆพูดช้า
พูดพูดเบาๆพูดช้าๆฝากกด
ๆฝากกด
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาด้วยนะครับวันนี้ต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อืมไปกลับบ้าน เราจะกลับบ้านไปทำอะไร แก้วแม่ก็กินด้วย
จะไป
กลับบ้านไปอะไร
จะไปอาบน้ำ จะไปอาบน้ำนอนนะ
อาบน้ำ นอนฟัง
มานอนฟังเพลง
อืมครับมองอะไรเนี่ยโดโด้มองนะโดโดชอบมองกระจก
มานอนฟังเพลง
ครับ ข้างในเขาเปิดแอร์เย็นมากออกมาข้างนอกอุ่นเลย
หนาว
บรรยากาศดีครับที่นี่ไม่นั่งข้างในก็ นั่งข้างนอกได้ครับเมื่อกี้เรานั่งตรงนู้นที่เป็นประตู มันปิงเหรอ
อ๋อ
มันนึกว่ามายม
เออจะได้นึกว่ามันเย็น
ตะลิงปิงนะ ไป กลับบ้านอิ่มแล้วกลับบ้าน ครูตั๊ก ครูตั๊ก
ว่า ว่า
ดอกอะไรดอก พุดเหรอ พุด ดอกพุด